สิบห้านาฬิกา ห้าสิบเก้านาที ข้าพเจ้า ขอน้อมถวาย ใบสีเทพ ใบสีพรหม ใบสีปากชามให้ข้าพเจ้า คิดสิ่งใด นึกสิ่งใด ขอข้าพเจ้า ได้เทวา ที่อยู่เบื้องบน ที่บกชั้นฟ้า สิบห้า ได้ทำพิธี ในวันนี้ ด้วยเถิด อโยมวิปติ
โต สัมมาสัมพุทธัสสะ จามิธัมมังอายุวัฒนังชีวัฒนังชีวิตังยาวนิพพานังอาจามิทุติยมปิธัมมังอายุยุวัฒนังชีวิตังยานังชีวิตังยาวนิพพานังอายุวัฒนังชีวิตังยาวโทสัมมังวะพุทโธ สุขโต วิมุตโตมะ ยะพุทธังวรันตังติระสานังยสิติโหตุสัพพันตรายาจะวินาศเมตุทา สิโรกัสวิสุทธิมาคานินาสันตุอเทสโตสัมพุทเทปัญจปะ หังเตสังธัมมัญจะสังฆัญจะอาทะเรนะนะมามิหังนะมะการานุภาเวนะหันตวะสัพเพ อุปัฏฐเวอเน ก ธัมมัญจะสังฆัญจะอาทะเรนะนะมะนะโมมหาสังฆาส ติวิสุทธินะโม การานุภาเว นะสุวัติโหตุสัพพทา